เอาล่ะเธอมาในครั้งนี้เว้ยเดี๋ยวเขาจะพาเธอแบบว่าเธอจำได้ไหมที่เอาผลราคาอะไรอะอะไรอะเธอจำได้ไหมที่เขาเคยแบบว่าพาเธอเอาผลราคาที่ไม่เกินหนึ่งล้านนะเธอไปโจมตีบอสทั้งหมดที่โลกสามเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันอีกเว้ยเธอเพราะว่าครั้งที่แล้วมันแบบว่าผลมันนุกเกินอะเธอผลมันโคตรกากมันแบบผลบอมอะกากที่สุดเลยแต่ว่าในรอบนี้เดี๋ยวเธอแบบเธออยากร่วมด้วยไหมอยากเปลี่ยนผลด้วยไหม
ไม่ไปไม่ไป เออ ไปทำด้วยเหรอ
เออเคยตอนนี้เธอเป็นผลน้ำแข็งอยู่เธออยากเปลี่ยนป่ะแบบมามาร่วมกระบวนการด้วยอะเอาไหมเอาไหม
ทำตอนไหนอะ ไม่
เฮ้ยแต่ตอนนี้เขาเป็นผลเงาอยู่แม่งมลพิษพิษควันเต็มตัวเขาเลยตัวเขาเหม็นชึมไงเธอเนี่ยเหม็นชึมเนี่ยกินตัวกินตัวอันนี้อันนี้ตอนอันนี้ตอนกินตัวกินตัวแบบว่าระเบิดระเบิดมากๆเธอเนี่ยอืมกินตัวแบบฟุ้งอะ
อี เหม็นเหี้ยเหม็น โสโครก โสโครกโสโครกจะอ้วกพี ดีๆเหอะ
<laughs> เอาล่ะเธอไปเดี๋ยวเราไปที่วงล้อมหาสนุกกันเลยดีกว่านะเธอมา
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี rate เจ็ดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate สิบ เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
เอาล่ะแล้วตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่วงล้อแล้วเธอเดี๋ยวเขาจะลองสุ่มดูนะว่าเขาจะได้อะไรจะเป็นผลอะไรกันนะเธอซึ่งตอนนี้มันจะเป็นแบบว่าสูงสุดคือเควกไว้เธอเป็นผลที่แบบดีมากที่สุดอะ
เย้
no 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 โอ้ก็ยังเป็นผลที่ดีนะเธอผลที่เราได้นะนะเธอก็คือเป็นผลสโมกไว้เธอเท่ไหม
สโมกกิ้งพริกไทย
และกูไม่อยากจะอ่าไม่เอาดีกว่าเอาล่ะเธอเดี๋ยวเขาจะลองแบบว่าสุ่มสุ่มให้เธอบ้างดีกว่านะมาแต่ว่าแบบเธอก็ไม่เอาอยู่ดีอะแต่ลองสุ่มให้เธอดูว่าแบบเธอจะมีดวงหรือเปล่านะ
<laughs>
พอๆกับกูเลยว่ะเธอโอเคเธอเดี๋ยวผลมันก็เกิดพอดีนะเดี๋ยวเราตามหาผลกันเลยแล้วกันผลมันเกิดอยู่ที่ไหนวะอย่าบอกนะว่าเกาะสตรีอ่ะเดี๋ยวเขาไปตามหาผลก่อนนะเธอแล้วเดี๋ยวเขากลับมามันเกิดที่เกาะไหนวะเนี่ยโอเครู้แล้วเธอต้องนั่งเรือไปเธออยู่ไหนอะตามมามาเธอเพื่อบางที่ผลที่เกิดนะมันอาจจะเป็นผลสโมกก็ได้เราอาจจะได้ไม่ต้องแบบว่าเอาผลสโมกในกล่องเรานะจะได้ไม่เปลืองขึ้นเรือมา ทำไมต้องมองเรือกูอย่างนั้นไปไหนขึ้นเรือมาดิขึ้นเรือมาไปไหนเออสุดยอดมากเธอ
ก็คือแล้วเนี่ย
อ๋อเกาะบิ๊กมัมเธอมันเกิดอยู่ที่เกาะบิ๊กมัม
เออ
อะไรอะหาวนอนทำไมอะเกาะนี้เหรอวะอ๋อรู้แล้วเธอแม่งเกิดเกาะนี้แหละ
เย้
อ๋อเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเธอ เฮ้ย ผลน้ำแข็งเท่ป่ะเธอเธอกินดิเธอใช้ผลน้ำแข็งอยู่เธอก็กินผลน้ำแข็งเพิ่มขึ้นไปดิมันจะได้แบบว่าอีโวผลน้ำแข็งไงเธอมาเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปเอาผลสโมกกันดีกว่าเธอมาไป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 มาเอาผลสโมกเลยเธอขึ้นมาสเก็ตดิตัวเธอสเก็ตได้นี่เธอสเก็ตได้ไม่ใช่ไง
เอา
เอ อมานี่ไปไหนเลี้ยวขวาไปเดี๋ยวเขาเอาผล smoke ออกมากินเลยนะเธอเดี๋ยวจะเอาผล smoke ออกมากินเลยในในกล่องมีน้ำแข็งอยู่ปะวะมีหรือเปล่าไม่มีกูจะได้นี่โอเคมีอยู่ละไม่เป็นไรเอานี่ทิ้งไปแล้วเอาผล smoke ออกมาผล smoke อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าผล bomb นะไปเธอเขาจะเริ่ม เธอไปไหนอะเอาเมื่อกี้เขาเห็นเธอโผล่มาตรงนี้แล้วเธอก็หาย
เออแล้วอยู่ดีมันก็วาร์ปกลับไปที่เดิม
<laughs> เอาล่ะกินไปเลยละกันไปแทนผล shadow เขาไม่มีกลิ่นตัวแล้วเธอเป็นไงเอาล่ะนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มตีบอสกันเลยดีกว่านะครับ let's go เธอบอสตัวแรกที่เราจะตีจะเป็นบอสตัวอะไรดีบอสเอลเฟนไหมแม่งแบบอยู่ใกล้มากๆเลยเธอเนี่ยอยู่โคตรใกล้เดี๋ยวเขารับ quest ก่อนตอนท่าบินเป็นไงโอ้เป็นหมอกพิษเลยเธออยู่ไหนอะมานี่มานี่มานี่ฮัลโหล
ไหน ไหนอ่ะ
เออมานี่มานี่ไอเขาจะใช้แบบผลพิษเอาแต่ผลพิษตีเลยนะเธอเอ้ยไม่ใช่ผลพิษดิผล smoke
เขาจะสเก็ตรอนะ
ไม่ช่วยด้วยเธอช่วยด้วยดีโอ้ยผล smoke แม่งไม่ดีเลยมันไม่เจ๋งเฟี้ยวเลยอะเฮ้ยเธอมึงจะสุดยอด
เฮียจะตาย
มึงจะสุดยอดเกินไปแล้วนะมึงจะต่อสู้กับบอสด้วยเวทีอย่างนั้นเหรอแล้วกูเอา
เอา
เอามามามาล็อกล็อกล็อกให้ล็อกให้ล็อกให้อะ
เธอ
โอ้บอสหนีไปพอดีเขาว่าต้องใช้หมัดช่วยแล้วล่ะเธอ
เธอแหละผลักมัน
มาฮะ <laughs> ออกก่อน แล้วมึงเจอ skill ไม้ตายของกูตูม ถึงปะวะเฮ้ยถึงด้วยโอ้ยผล smoke ผล smoke ก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแล้วเธอทำไมผล smoke ถึงไม่ค่อยมีใครเอามาเล่นกันนะนะถ้าผมมึงไม่ได้ฟาร์มจริงๆแม่งไม่มีใครอยากจะเล่นเลยเฮ้ยเธอแม่งสุดยอดยังวะ อุ้ยหมัดแม่งยังแรงกว่าอีกอะเธอหมัด skill เดียวอะเธอแม่งแรงเท่ากับผล smoke ซุ skill อะโคตรสุดอะ
<chuckles>
สุดจัดเลย
เกินไปเปล่า
บางทีเขาอาจจะต้องเพิ่ม mastery ของผล smoke ก็ได้นะเธอมันอาจจะได้แบบแรงขึ้นไงเออเธอจบเลยจบมันจบมันเธอ
อ่า
ไม่มันต้องตายเธอเธอห้ามตายเฮ้ยเอ้
อุ้ย
ยเอาล่ะเราก็เพิ่มแบบ mastery แบบโคตรเยอะเลยเว้ยเธอแต่ว่าจะมีบอสตัวหนึ่งอะนะที่แบบขอไม่ตีแล้วกันนั่นก็คือกับไอ้ไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวตันดิไอ้นี่ Beautiful Pirate ขอเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ตีนะเธอเพราะว่ามันตียากมากๆหรือว่าเธออยากตีป่ะเธออยากชอบแบบอะไรยากๆป่ะ
อยาก ไม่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 
โอเคจัดไปรีตัวเลยเธอเลือดจะได้รีด้วยเอาล่ะมาเธอเดี๋ยวบอสต่อไปก็จะเป็นบอสแบบบอสบิ๊กมัมอะนะไปไหนอะไปเธอเดี๋ยวเราจะไปตีบอสบิ๊กมัมกันดีกว่าเฮ้ยเธอเอาเรือลำเก่าไปหรือว่าจะเรียกใหม่ดีเรียกใหม่ก็ได้แม่งจะได้มาเทียบท่าได้นี่เธอเรือสุดโหดของเรา
เย่
เรืออีแท็กเฮ้ย จะเป็นคนขับเรือเหรออาจัดได้นะเขาจะเป็นคนนั่งก็ได้
เฮ้ย ไม่ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ทำไมวะทำไมทำไมมึงไม่ยอมขับเรือวะแค่ขับเรือแค่นี้เอง
ไม่อยากค่ะ ไม่ไม่ไม่
แล้วมึงไม่นั่งดีๆอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
อ้าว
ก็ ก็พอดีสะดวกแบบนี้อ่ะ
อ่าแล้วแต่ถ้าล่วงขึ้นมาอย่าแบบอย่ามากรีดร้องนะว่าแบบช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ลองจ้าเพราะว่ามีผลน้ำแข็งเนาะ
จ้าตาย เอา มันมีของดีนี่หว่ามันเลยกล้า
<chuckles>
ไม่น่าล่ะเดี๋ยวบอสบิ๊กมัมนะเธอมันจะเป็นบอสที่แบบว่าก็ตียากพอสมควรอะแต่ว่าแบบ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
Beautiful Pirate มันตีมันตียากกว่านะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ก็แล้วแต่
ไม่เชื่อ <chuckles> โอ้เอ๋งองแงงงองแงงไม่ร้องไห้นะ
ลองแล้วลองแล้ว
อย่าร้องไห้ไปฟ้องแม่นะ
<laughs> อย่าว่านะ
ไม่ต้องร้องไห้ฟ้องแม่นะ
เค้กควีนกูรับ quest มาละเธอจะรับ quest มาด้วยก็ได้จะได้เพิ่มตังค์อ่ะไปรับ
อย่าร้องไห้ฟ้องแม่
quest ดีเธอ
โอ๊ย
เค้กควีนเค้กควีนรับเสร็จยังอ่ะทำไมนานจังอ่ะเธอขึ้นมา
ขี้เกียจ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูจะเปิดด้วยดาบยามาเลยเธออ๋ออะไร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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวปลิวหมุนฟิวๆเลย
เดี๋ยวจะเปิดด้วยแบบดาบยามาเลยทั้งที่เราเป็นคอนเทนต์เอาผลมาตีนะแต่เราใช้ดาบยามาในการเปิดโอเคเออใช้ดาบแล้วก็ตามด้วยหมัดตอนนี้กูยังไม่เห็นเลยแบบใช้ผลนะยังไม่ใช้เลยสักทีฮึชโอ้โห
เฮ้ยเขาปลิวออกมาเลยอ่ะ
ใจเย็นๆนะเธอเรามีอะไรค่อยๆคุยกันโอ้ยโคตรแรงฉันรอเธออยู่เอ้ยกูเป็นกูเป็นควันอยู่อ่ะมึงตีได้ไงอ่ะอะไรอ่ะโคตรแข็งแกร่งอ่ะเป็นควันอยู่มึงตีได้ไงวะเดี๋ยวเขาจับล็อกมันเธอปึ๊บสวยเธอเป็นสุดยอดคอมโบเฮ้ยมันตีกูได้ไงวะเริ่มชักงงแล้วนะว้าวกูจะตายอ่ะเธอเธอกูจะตาย
ไปนี่ก่อนไป
อะไรไปไหนแค่เธอจะแบบยืนยืนยืนให้เหรออุ้ยมีน้ำใจจังเป็นคนที่ช่างกล้าหาญโว้วเธอเธอเธออย่าไปยืนแลกกับมันอย่างนั้นไม่ดีมันมันไม่อยากให้มึงสู้ไงอุ้ยมึงจะตายเธอ
ใช่อะ ยืนสู้กับมันด้วยเนี่ย เหี้ยเอ้ย
เธอออกมา
ช้อนอยู่ไหนวะทางออกอ๋อ
<laughs> หาช้อนไม่เจอ
เออจะตาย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 ไม่นะเฮ้ย
ตอนนี้ขออนุญาตแบบใช้หมัดไปก่อนละกันนะครับ
เดี๋ยวยืนรอก่อน ไม่อนุญาตครับ
ทำไมจ๊ะอู้จะตายด้วยกันแล้วอุ้ยเลือดลดรัวๆน่ากลัว
เออ
น่ากลัวน่ากลัวเลือดกูลดรัวๆเลย
ก็ก็กลัว
โกโก้กลัว
อย่าเพิ่ง
ทั้งที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโกโก้คือใครอะแต่มาโกโก้กลัวเฉยอะ
<laughs>
อุ้ยเลือดเหลือเก้าร้อย
กลัวกลัวกลัว
เธอใช้แข็งมัน skill V อะเธอ skill V มึงใช้บ้างยังอะอุ้ยเลือดเหลือห้าร้อยสวยเธอ
ไปแล้วเนี่ย
ใช้แล้วเหมือนกันแล้วก็ต่อยอด skill V ของเธอแล้วเธอออกมาจากตรงนั้นนะออกมาว้าวเฮ้ยมันเล็งแม่นจังวะอย่างนี้มึงไปเล่นเกมยิงปืนมึงน่าจะสุดนะเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบโหดพอตัวเลยอะติด top ในเซิร์ฟเวอร์ชัวร์โอ้ไม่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 เธอจะตายเธอจะตายน้ำฟ้ากลัวได้ป่ะน้ำฟ้ากลัวเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาเอาผลไอ้นิดไอ้เหี้ยกูแตกเธอกูตาย
ไอพี ฟ
ตายตายโอ้แต่ว่าจบพอดี
โอ้ยเรียบร้อยครับ
แล้วมาตายตอนจบพอดีเนี่ยนะบ้าบอไปเธอเดี๋ยวเขาไปรับเดี๋ยวเขาไปรับเธออะไรกูตายพอดีโอ้โหแม่งแต่อย่างน้อยมันก็มี
เรียบร้อยครับผม
skill ให้เยอะมากกว่าผลบอมนะเธอตั้งหนึ่ง skill อะที่สามารถใช้ได้อะ
โคตรเยอะ
<laughs> เฮ้ยเธอรีตัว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 มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดอะเธอนั่นก็คือโจรสลัดเกิดเธอรีตัวมาเร็วโจรสลัดเกิดมันตีแล้วมันได้ผลด้วยอยู่ไหนวะไม่เกิดสักทีวะเนี่ยมันไม่เกิดสักทีอ่ะเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วมันเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเธอเดี๋ยวมันจะทำลายต้นไม้มึงอ่ะต้นไม้ที่มึงกำลังยืนอยู่
ทำไม ไม่ เฮียอย่าทำต้นไม้กูได้ป่ะ
นั่นไงนั่นไงมันทำแล้วมันทำแล้วมันทำแล้ว
อย่าเป็นคนไม่รักโลกได้ป่ะ
มันทำ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าข้อดีของผลสโมกเธอดูดูนะดูนะ
ทำไมต้องทำ
เฮ้ยทำไมมันตีได้ ไอ้เชี่ยพวกมีโลเพียนี่หว่าไม่ชอบเลยไม่ชอบพวกมีโลเพีย
โอ๊ยมันลุมอะไรขนาดนี้เนี่ยบ้าป่ะ
คือมันรู้ไงว่าเธอแบบไม่สามารถเอาเอาแบบว่าเขาเรียกว่าไงเอาชนะด้วยตัวคนเดียวได้อะคิดว่าจะได้ผลอะไรปะดีดีเจ๋งๆอะ
ได้มั้ง
เฮ้ยไม่เอามั้งได้แล้วปะ
เฮ้ยเขาอยากแต่งตัวเป็นเชฟอ่ะ
ฮะมึงอยากเป็นเชฟ
<laughs>
มึงอยากเป็นเชฟเหรอ
ดูดิเขาเขาดูดิเธอดูดิเขาน่ารักอ่ะ
ตายห่าไปแล้วนะเชฟเนี่ย
โอ้
<laughs> เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว อันนี้ตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ย แบบเราได้แล้วอ่ะ
ไม่หนีไปไหนวะ
เอาแม่งจริงเธอ สวยอ๋อดูหันหลังมาเธอ
โอ้ ไหนอ่ะ
หันหลังมาดิหันหลังมา
ไหนอ่ะ
มึงหันหลังมาแบบไม่เดินได้ปะอะไรอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยเธอผลเนี้ยนี่ไงโหสุดยอดผลปีศาจ
เขาจะไปโยนน้
เอาดีไปอาหารเจ้าทะเลลองดีลองดีอันนี้เจ้าทะเลเธอแบบว่าเป็นคนเลี้ยงเองเลยปะเลี้ยงเจ้าทะเลเองเลยเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันไม่ลงน้ำต้องตรงนี้
ำใช่ใช่ เฮ้ยเหี้ย
เอาแล้วมึงจะลงไปพร้อมผลทำไมอ่ะ
อ่า
โยนลงไปเลย let's go
อิว
<laughs> แล้วผลก็บินลงไปเลยเอาล่ะเธอเดี๋ยวลองแบบว่ามันตีบอสตัวสุดท้ายกันหน่อยดีกว่าน่าจะเป็นบอสกิโลนะเพราะว่าถ้าจะให้ตีหมดจริงๆมันใช้เวลานานมากเลยเฮ้ยไม่ต้องบอสกิโลหรอกเธอมานี่มา
นี่
ไม่มีบอสอีกตัวหนึ่งมันอยู่ที่เกาะสตรีนะมาบอสตัวนี้มันใช้เป็นผลปีศาจด้วยนะมันใช้เป็นผล love ผลแห่งความรัก
โอ้ยเขาชอบคนนี้
อะไร ใช่เหรอชอบชอบหรือไม่ชอบนะ
เออชอบ
อ๋อกูผิดเดี๋ยว
ก็เคยบอกไปแล้วว่าชอบเขาอุตส่าห์เก็บผลนี้ไว้แล้วเธอก็เอาไปแลกอะไรก็ไม่รู้อะตอนนั้นน่ะที่ทำอะไรก็ไม่รู้อะ
<laughs> อะไรอ่ะ
ต้องยอมเสียผลนั้นไปอะ
ใช่เหรอ
แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้อ่ะเออ
วาย
จำได้เลย ไว้หน้าเธออะเฮ้ยแล้วเธออยากเอามันออกไปจากเผ่าเขาได้ปะ
ไม่ก็มันไปเองเธอไม่ยอมล้างมันไว้อ่ะ
กูแข่งแล้วเนี่ยมาทำมันดิ
ฮะ เอามาดิกูทำมันอยู่เนี่ย
ทำมันดิ นี่มันอยู่นี่มันไปไหนอะ
ยังไงกูทำมันอยู่ เอาเธอโดนมันต่อย ทำไมเธอไม่สวนมันน่ะ
<chuckles> ไม่มันเป็นอะไรไม่รู้
มันอยู่นี่แล้วเธอ ตามมานี่ let's go boys ไม่โดนปะวะ ไม่โดนวะ นี่โดนไปสองพันเป็นไงโอ้โหพันแปดครับพี่น้อง เธอจบเลยครับเธอเอาเลยครับพี่สุดยอดครับ
เย่
เอาล่ะเธอไปเดี๋ยวเราไปตีบอสกิโลกันดีกว่ามา
เย่
มานี่ไม่ต้องเย่ไม่ต้องเย่ตีบอสกิโลกันดีกว่าเผลอๆน่าจะได้ตีรอบ map แล้วละมั้งเดี๋ยวอีกสองตัวก็ครบรอบ map แล้วเนี่ยยกเว้น Beautiful Pirate นะเฮ้ย เฮ้ยผลน้ำแข็งทำเรือกูบักอะ
เฮ้ยแล้วเธอเอ้ย
ผลน้ำแข็งทำเรือกูบักเลยเธอ
ส่วนมันก็คือเยอะอ้อยเธออย่าไปสู้กับมัน
ว้าย สู้ดีไม่สู้เหรอเอาไปสู้ก็ไปนะบ๊ายบาย
ไม่เอา
บ๊ายบายเรือบางทีเราจะได้ผลก็ได้นะผลมังกรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอา
แล้วกูก็ขับเรือถอยหลังด้วยโคตรเท่อะเธอโอเคมาเดี๋ยวเราก็จะมาตีบอสกันเลยดีกว่าอะไรนะอ๋อมึงยังหาทางเข้าไม่เจอก็อยู่นี่ไงมึงไม่มึงมึงอยู่ไหนล่ะเฮ้ยมึงขึ้นไปทำอะไรข้างบนน่ะลงมา
ทางเข้าอยู่ไหน กูหาทางเข้าไม่เจออ่ะ
<laughs>
ไหนอ่ะ
นี่ไงบอสอ่ะเดี๋ยวดึงบอสมาให้มานี่แล้วมึงก็เอาบอสกระเด็นออกไป กูดึงบอสมาหาเดี๋ยวเขาเอาผลสโมกจบเลยเธอ ไปเธอตีมันเลยตีมันสุดยอดครับเธอ เจ๋ง เฮ้ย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 ผลสโมกมันก็อย่างน้อยเขารู้สึกว่ามันยังแรงกว่าผลผลบอมมาเธอก็ยังรู้สึกว่าปลื้มปริ่มดีใจขึ้นมานิดนึงใกล้ตายแล้วเธอเออจริงใกล้ตายแล้วสุดยอดเธอ
จริงเหรอ
เฮ้ยแล้วมาร์คเขาสองร้อยแล้วด้วยไงแบบทำให้มาร์คเขาแบบ
เย้
เพิ่มยิ่งขึ้นน่ะเออเท่ปะล่ะโคตรเท่
เท่จัดอ่ะเท่เกิน
เอาละเธอสำหรับในครั้งนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะไอ้บอสตัวสุดท้ายก็พอละขี้เกียจตีแล้วนะครับผมคือถ้าจะให้ตีนะผมก็ตีได้แต่ว่ากูขี้เกียจนะครับผมติดขี้เกียจนะเออโลกไอ้ฟ้ามันแบบว่ามันติดลามมาหาผมนะก็เลยแบบต้องติดขี้เกียจนิดนึง
เย้
ไงดูดิดูดูดูคนขี้เกียจ
เย้
เอาล่ะสำหรับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายเนี่ย